สุขภาพจิตไทยเนี่ยอยู่ในสภาวะคอขวด คือคนใจพังหมอเหนื่อยมาก นวัตกรรมมีมากมายแต่ขาดการ synchronize ถ้าเราไม่สามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ worst case scenario เกิดขึ้นแน่นอนค่ะ วันนี้เราจะใช้นวัตกรรมมาแฮกระบบกันค่ะ
ถ้าเราจะฟังให้เข้าใจเราต้องมีข้อมูลก่อน เราต้องมี Data Analytics นะครับว่าพนักงานของเราเนี่ยเขาป่วยในเรื่องสุขภาพจิตเรื่องอะไร เขาป่วยในเรื่องความเครียด เขาป่วยด้วยซึมเศร้า เขามีปัญหาเรื่องจะฆ่าตัวตายหรืออะไรหรือเปล่า
เราจะมีเรื่องของ training บุคลากร ซึ่งเน้นในเรื่องของการใช้จิตวิทยาเชิงบวก
Happy Hub Touch Mark ของเราเนี่ยมันจะเป็นการการันตีมาตรฐานขององค์กรทั้งหมดที่เข้ามาร่วมกันนะครับในการที่ว่าจะบอกได้ว่าเขาเนี่ยให้ความใส่ใจสนใจในสุขภาพใจของวัยทำงานแค่ไหน
เพราะทุกวันนี้คนที่ถูกหลอกแล้วอาจจะไม่รู้เลยว่าตัวเองต้องดำเนินการยังไงนะครับแพลตฟอร์มของเราเนี่ยจะชี้แจงข้อมูลทั้งหมดเลยว่าเมื่อคุณถูกหลอกขั้นตอนที่หนึ่งคุณต้องดำเนินการอย่างไรขั้นตอนที่สองต้องต้องดำเนินการอย่างไรนะครับโดยที่จะลดมูลค่าความเสียหายได้มากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์จาก ห้าหมื่น ล้านบาทนะครับ
สิ่งที่เราขาดอยู่ก็คือการสร้างฐานข้อมูลทางด้านสุขภาพจิต เพื่อธุรกิจประกันภัยนะครับในการเข้าไปศึกษาและต่อยอดให้เจริญเติบโตนะครับมากยิ่งขึ้นครับ
เราก็ได้หยิบยกตัวแปรทางจิตวิทยาเชิงบวกมาปรับใช้ในในคอนเซปต์นี้ค่ะ ก็คือเราต้องการที่จะให้ทางข้าราชการตำรวจเนี่ยมีสุขภาวะทางจิตที่ดี สามารถดูแลและให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพของตนเองนั่นเองค่ะ
โดยที่เป้าหมายค่ะของการที่จะทำผู้คนในเมืองเนี่ยให้มีความสุข เป้าหมายแรกนะคะคือการสร้างเมืองปลอดภัย ความปลอดภัยของผู้คนในเมืองเนี่ยต้องทำล่วงหน้านะคะ ไม่ใช่โชคช่วยแล้วก็มันจะเกิดขึ้นเอง
ค่ะว่าในฐานะที่ ThaiPBS เป็นหนึ่งในองค์กรร่วมจัด แล้วก็เป็นองค์กรด้านสื่อเนี่ยสิ่งที่ได้ฟังทั้ง แปด เรื่องเนี่ยมันทำให้เราคนทำสื่อเนี่ยมีความมั่นใจอะค่ะนะคะว่าเรื่องของสุขภาวะทางจิต มันมีทางเดิน มันมีทางออก มันมีรูปธรรม หลายท่านพูดเมื่อกี้นะคะว่าต้องการตัวต่อ ไม่ว่าจะเป็นจากภาครัฐบาล จากภาคการเมือง จากภาคทุนและอื่นๆนะคะฉะนั้นคิดว่า ThaiPBS จะผลักดันต่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วก็สร้างสังคมที่มีสุขภาวะทางจิตที่แข็งแรงค่ะ